เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPK888 หรือว่าไอ้ลูกป๊าของเรานั้นเองนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mahjong Ways2 นะครับผมนะเกมเก่าแบบเกมเก่าเรียกว่าเกมถนัดนะเกมถนัดดีกว่าเนาะหลังจากตามใจกันมานานก็ช่วงนี้ก็ขออนุญาตตามใจแบบว่าแอดหน่อยละกันนะครับผมนะ ใครพร้อมแล้ววันนี้พกมาที่ 2,500 บาทนะขออนุญาตด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกัน ไปกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มากมายนะเพราะว่าช่วงนี้กำลังเข้าสู่คอนเทนต์คลิปสั้นนะท่านผู้ชมนะไม่ทำยาวนะเดี๋ยวเบื่อกันซะก่อนไงทำยาวๆนะช่วงนี้ก็กำลังอยู่ช่วงแบบว่าซาวเสียงเขาเรียกว่า test ไงใครแบบชอบสั้นชอบยาวยังไงก็เม้นมาได้นะผม ไม่เอาชอบใหญ่ชอบเล็กอะไรอย่างงี้นะไม่เกี่ยวนะใจเย็นนะ ล้างหน้ากระดานไปที่ bet บาท10หมุนครับผม ส่งแล้วไม่น่ามาช่วงนี้เราพกมา กะมานั่งกดชิวๆนะนั่งคุยกับทุกคนไปนะเผื่อว่าแบบว่า แบบมีอะไรมาแชร์กันก็จะบอกกันนะ โอ้ยคูณ2มาสวยซะด้วยครับผม แล้ววายโผล่ฮะ โหยเสียดายไม่ถึงคูณ5ว่ะ ขยับเลยครับผม bet 3มาเลยฮะ โอ้โห ยังไงวะเนี่ย bet 3ผมเงียบกริบเลย
二条，
เฮ้ย มาอยู่6 บาท
东园一点红。
มาครับผมคูณ3
五条。
ยังแตกอยู่ อุ้ย วายโผล่แบบนี้คูณ2ต้องสวยอยู่แล้วครับผม ดี ขอดูไปอีกสัก10หมุนแล้วกันเมื่อกี้ไม่ชัดอะเหมือนมันแบบเหมือนมันจะไม่แตกกันนะท่านผู้ชมช่วงแรกมันเงียบนะ ใครอยากเล่นตามนะผมเชิญได้เลยนะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะกดเข้ามาสมัครกันได้เลยบอกเลยช่วงนี้คนสมัครเยอะมากนะดูคลิปไปด้วยแล้วก็ กดไปด้วยบอกเลยว่ารวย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 แน่นอนครับผม ลุยฮะ อุ้ย ย้อนกลับไป bet 1ดิท่านผู้ชมมันไม่มาเลยวะ
碰乜鬼嘢啊？碰走晒我啲靚牌。
东园一点红。
อุ้ย bet 1มาว่ะ โอ้โหนี่ไม่ได้แปลว่าเราต้องเล่น bet สูงอยู่ตลอดเวลานะท่านผู้ชมนะ
三筒。
เอา มาดิได้ทีละบาทก็ไม่ซีเรียสครับผม แต่ตอนนี้ถือว่ายังขาดทุนอยู่นะผมบอกเลย
五条。
โห
东园一点红。
คูณ2มาฮะ คูณ3โผล่ดอกนี้วายโผล่ไหม ไม่มีวายเลย สับเบ็ดครับ1313ไปรอดูกัน1313เราเป็นไง แล้วโผล่มาด้วยครับผม
东园一点红。
โอ้ย
东园一点红。
อย่างเอาฮะ
东园一点红。
แล้วมาด้วยคูณ2ฮะ โอ้ ยังไม่ถึงไหนเลย โอ้ย scatter โอ้ย มาเฉยท่านผู้ชม เอาว่ะ เอาว่ะรออะไรอะครับเอาอยู่แล้ว มาครับผม3คูณ4ไปคูณ6ว่าไง ยังได้ลุ้นอยู่ฮะ เฮ้ยคูณ10ก็มาด้วย แตกสวยครับแตกสวย โห free game ช่วยชีวิตเลยนะผมบอกเลยนะ หมด free game นี้เราพอแล้วเราสั้นๆนะท่านผู้ชมได้รับชมแบบขำๆนะขำๆ มังกรไหลมาอีกรอบนี้เป็นไง ยังมาอยู่ครับผมวายโผล่ด้วยคูณ6คูณ6ยังต่อคูณ10ว่าไง อุ้ยคูณ10ก็มาฮะ โอ้โหแตกดีจัดท่านผู้ชม447ครับผม447 บาท สองหมุนว่าไงอีกสักทีไหม อีกสักทีไหม free game ช่วยชีวิตของจริงนะผมบอกเลย คูณ6คูณ10มาผมมา500อ่ะโคตรตึงอ่ะ5มาครับผม แล้วยังโผล่มาอยู่คูณ6ว่าไง โหย นึกว่าจะได้อีกสักรอบ535 บาทท่านผู้ชม2หมุนปะ พอแล้วจบ แล้วคูณ2ไหลไปด้วยฮะ โหคูณ3ไม่โผล่นะ โอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง SCK888 หรือไอ้ลูกปลากันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากได้เกมอะไรก็บอกมาได้แล้วกันนะ วันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดี